สวัสดีครับช่างณัฐจากร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปประจำวันที่แปดนะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับช่างณัฐมีรถเกี่ยวนะครับเป็นคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปีห้าเจ็ดนะครับลูกค้าใช้งานนะครับ สามพัน นิดๆนะครับตัวนี้ก็เช็คสภาพให้พร้อมใช้เรียบร้อยนะครับเช็คอะไรบ้างครับลูกปืน roller นะครับแท็กนะครับสวยทั้งสองข้างนะครับใหม่สวยทั้งสองข้างนะครับ auger เลสนะครับอ่าเกลียวดันคอสปริงนะครับตู้เบานะครับตัวนี้ก็คือทำให้ทั้งหมดแล้วท่านใดที่ต้องการเอารถไว้ไปเกี่ยวนะครับไว้ทำกินหรือไปรับจ้างนะครับตัวนี้นะครับถือว่า เอาไปแล้วไม่ต้องได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับมาดูนะครับสภาพนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าก็จะอยู่ที่ราคา สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมปีห้าเจ็ดนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็จะเป็นเกลียวดันนะครับ ตัวนี้ทำให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ใบมีดนะครับหัวจรวดนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ ปูปากเลสปูคอสแตนเลสให้เรียบร้อยนะครับ มาดูฝั่งทางนี้บ้างนะครับ อันนี้ทางนั้นก็นะครับ จัดการทำเป็นคอสปริงนะครับเป็นคอสปริงเรียบร้อยนะครับ อ่าก็กันแค้นครับอ่าคอสปริงก็กันแค้นนะครับ อ่ะส่วนในตู้นะครับ ตัวนี้ก็ตามสูตรเลยครับ ตู้เบานะครับตู้เบานะครับตะแกรงเปลี่ยนใหม่นะครับตะแกรงร่อนนะครับ ตู้ไม่แตกนะครับคอตู้ต่างๆนะครับไม่มีแตกนะครับ แท็กช่วงล่างครับ สวยนะครับ ไม่มีแผลนะครับลูกปืนนะครับรูเลอร์เช็คให้แล้วนะครับ ตัวเดินนะครับ ห้องเกียร์นะครับไม่มีรั่วซึมนะครับคอนะครับตรงนี้นะครับ ไม่มีแตกนะครับไม่มีแตกนะครับคอนะครับ มือกล้องแพนดูข้างท้ายครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับเล่มทะเบียนครบนะครับ ท้ายสวยนะครับฝาเฟรม body นะครับไม่มีบุบนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่เช็คให้ใหม่เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นถังอุ้มนะครับขนาดหนึ่งตันนะครับขนาดหนึ่งตันนะครับดูแท็กข้างข้างขวาของตัวรถนะครับ ไม่มีแผลนะครับไม่มีแตกนะครับแท็กยังใหม่ๆนะครับแค่เราไม่ได้ล้างไว้แค่นั้นเองครับมันโดนฝุ่นนะครับเดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้ดูครับมือกล้องไป แท็กดีนะครับ ช่วงล่างดีปั๊มดีนะครับตัวนี้ก็เอาไปใช้นะครับเอาไปทำกินกันยาวๆเลยนะครับสำหรับรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ คันนี้นะครับก็มาเพียงคลิปสั้นๆนะครับช้าๆชัดๆนะครับแต่ได้ใจความนะครับท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าอยากจับจองอยากเข้ามาทดสอบระบบนะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์เจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับหรือสามารถโทรติดต่อสอบถามมาหาช่างณัฐได้โดยตรงเลยที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับตัวนี้ก็สามารถออกผ่านธกสนะครับแล้วก็สามารถตัดสดได้นะครับสองอย่างนะครับเงื่อนไขเรานะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ